วัสดีครับ วันนี้ทางร้าน AcmeDevice นะครับ เราจะมา test run ตัว Stepping Closed Loop ของ Oriental นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เป็นโมเดลเป็น ASD 10C นะฮะ ตัวนี้ Power Input 24 โวลต์ 1 แอมป์นะฮะจะ coupling กับตัว Stepping Motor Closed Loop ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะมี Built-in Gear นะฮะ เกียร์อัตราทด1ต่อ100นะฮะ ตัวนี้ โมเดลของตัวมอเตอร์ ASM 34 BK-H 100นะ Gear Head อัตราทด 100 Closed Loop นะ ตัวนี้สามารถปรับ setting เป็น2เพา1เพาได้นะฮะ แล้วก็ resolution เนี่ยก็คือ 500คูณ1แล้วก็ 500คูณ10 แล้วก็ 1,000คูณ1 1,000คูณ10นะฮะ ได้ความละเอียดสูงนะฮะตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นcurrent ตอน run นะฮะ แล้วตัวนี้ current ตอน standby นะฮะเหมือนตัวนี้เนี่ยมันอัตราทดสูงเนี่ย ผมตั้ง current standby เนี่ยน้อยๆ ก็พอแล้วนะฮะ สังเกตนะฮะ ตอนนี้มัน run อยู่เนี่ยกิน power input อยู่ที่ 0.3 นะฮะ มัน run อยู่มอเตอร์หมุนอยู่ หมุนอยู่ ทีนี้ผมลองตัดสัญญาณนะฮะ ให้มอเตอร์หยุดนะฮะ กระแสก็จะลดลงเหลือแค่ 0.213 นะฮะ ก็คือกระแส standby นะฮะ อันนี้ run เป็นมอเตอร์ที่ตัวเล็กนะฮะ แล้วก็สายเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3 เมตรนะฮะ ตัวนี้โค้ดก็ตัวนี้เลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ